ผี FC วันนี้เสนอ ซัมเมอร์นี้ตลาดนักเตะเดือดสุดๆ สี่กองหน้าค่าตัวมหาศาลย้ายทีมพร้อมกัน เริ่มที่ลิเวอร์พูลคว้าอูโกเอคิติเก้จากแฟรงก์เฟิร์ตค่าตัว 95 ล้านยูโร ความเร็วและการจบสกอร์คือจุดเด่น แต่พรีเมียร์ลีกจะโหดเกินไปไหม ต้องรอดู เชลซีทุ่ม 69.5 ล้านยูโร สอยเจาเปโดรจากไบรตัน ฟอร์มในลีกก่อนดีใช้ได้ แต่แรงกดดันในทีมใหญ่จะทำให้ปังหรือแป๊ก อาร์เซนอลจัดหนัก 73.5 ล้านยูโร คว้าวิกเตอร์ เยอเคเรส ดาวซัลโว ลีกโปรตุเกส แรงบู๊และลูกโหมคือทีเด็ด คำถามคือจะปรับตัวกับสปีดบอลอังกฤษได้เร็วแค่ไหน ปิดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 85 ล้านยูโร กับเบนจามินเซสโก ตัวสูงใหญ่เล่นลูกกลางอากาศเก่ง แต่พรีเมียร์ลีกไม่ใช่สนามซ้อม เขาต้องพิสูจน์ทันที ซีซั่นนี้ใครจะปังใครจะแป๊กแฟนบอลรอดูได้เลย ฝากกดติดตามข่าวเด็กผี FC ด้วยนะครับ